สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหลือเพียงอีกหนึ่งวันเท่านั้นนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกแล้วในวันพรุ่งนี้ โดยคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปตรวจดวงโชคลาภตามวันเกิดกันครับ ว่าแต่ละวันนั้นมีโชคลาภมากน้อยเพียงใด และเลขนำโชคตามวันเกิดเป็นเลขอะไรกันบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ โดยดวงโชคลาภตามวันเกิดนี้ เป็นของงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ มีโชค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเลขนำโชคได้แก่หมายเลข ศูนย์สาม ศูนย์เก้า และ สามเก้า ศูนย์สาม ศูนย์เก้า และ สามเก้า ครับ โดยจะได้โชคจากเลขที่บ้าน ซึ่งคุณผู้ชมที่เกิดวันจันทร์ก็สามารถใช้แนวทางตัวเลขที่เป็นเลขที่บ้านในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ ไปต่อกันที่คนที่เกิดวันอังคารครับ คนที่เกิดวันอังคารมีโชค หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีเลขนำโชคได้แก่หมายเลข หนึ่งสอง หนึ่งห้า และ สองห้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า และ สองห้า ซึ่งจะได้โชคจากเลขมงคลประจำวันครับ เราไปต่อกันที่คนที่เกิดวันพุธ จะมีโชคลาภประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเลขนำโชคนะครับ ได้แก่หมายเลข สี่เจ็ด สี่แปด และ เจ็ดแปด ครับ สี่เจ็ด สี่แปด และหมายเลข เจ็ดแปด สำหรับคนที่เกิดวันพุธ จะได้โชคจากทะเบียนรถ ก็ลองไปตรวจดูนะครับ ว่ารถของแต่ละท่านมีหมายเลขอะไรกันบ้าง ไปต่อกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดี จะมีโชคประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเลขนำโชคนะครับ ได้แก่หมายเลข ห้าหก ห้าเก้า และ หกเก้า ห้าหก ห้าเก้า และ หกเก้า โดยจะได้โชคจากเลขทำบุญครับ และไปต่อกันที่คนที่เกิดวันศุกร์ครับ คนที่เกิดวันศุกร์มีโชคถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเลขนำโชคได้แก่หมายเลข หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด และหมายเลข ห้าเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด และ ห้าเจ็ด ครับ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์จะได้โชคจากการไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ไปต่อกันที่คนที่เกิดวันเสาร์จะมีโชคที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเลขนำโชคก็ได้แก่หมายเลข ศูนย์สอง ศูนย์หก และ สองหก ศูนย์สอง ศูนย์หก และหมายเลข สองหก ครับ ซึ่งโชคที่ได้จะได้จากคำทำนายฝันครับ และสุดท้ายดวงโชคลาภสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ มีโชค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเลขนำโชคมี ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด และ เจ็ดเก้า ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด และ เจ็ดเก้า ครับ ซึ่งโชคลาภที่จะได้จะได้มาจากเลขที่ตามมานาน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ สำหรับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยแนวทางตัวเลขทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆจากช่องของเรากันนะครับ สวัสดีครับ